อ้าว ผมไม่ได้ลงคลิปตั้งนานเลยใช่ไหมล่ะ คลิปนี้คือผมอยากจะอธิบายนะ ผมมาสุ่มหาห้องมาจะมาแบกสาว แต่ดู ดู หาห้องโดนเตะ เข้าห้องได้ก็โดนเตะ อืม หาห้องเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะคิดดู
น้องไม่เล่นแล้วเหรอ
น้องไม่เล่นแล้ว
อืม อ่ะ โดนเตะ อะไรก็โดนเตะ ผู้หญิงสมัยนี้เขาใจร้ายเกินไปหรือเปล่า เวลาก็ตีสี่ยี่สิบสองนะ คิดดู เขาแอดมา แล้วเขาก็เตะผมออก <laughs> คือเพื่ออะไรผมสงสัยว่าเพื่ออะไร
เลือกสิ่งนี้ได้ปะ
ตามนั้นครับ
ก็ขายให้ทีมดิ
หวัดดีกินตับอ่อน เชี่ยมันขายกูหลายราคาเลยนะเว้ย
กดไปที่ออฟเลน ฉันต้องการเล่นฟอเรนติโน จึ๊กเข้าให้
Hmm, the fragrance of romance is
เอาแล้วนะฮะ ก็เป็นอีกครั้งที่เป็นเสียงพากย์ของเรานะฮะ รู้อยู่แล้วว่าช่อง อาร์ บี ต้องพากย์เอาตลอด <laughs> นะ ก่อนอื่นเราก็สลับไปเลนบน เคลียร์คีป โป๊ะ กดอิโมจิเล็กน้อย <laughs> ตามนั้น โอ้ พากย์ไม่ทันเลยอะไรกันเนี่ย มาปุ๊บ ห้าวไง ห้าวไง ตายครับ ศูนย์ห้า แล้วทีนี้ทำไง โป๊ะ เออ ก็ตามนั้น <laughs> ค่อยดังแล้วค่อยยิงนะ อันนี้นะ ก็เก็บมาสองคิว อืม <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ ช็อตนี้ผมยังสงสัยอยู่เลย ผมรอดได้ยังไง โดนดึงแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ แล้วผมก็ยังจะเข้าไปอีก นี่ ดู ดู อย่าเข้าไปอีก เข้าไปทำไม เออ แล้วก็ออกมา แล้วก็ให้เพื่อนเก็บงาน เก็บทั้งทีม แล้วผมก็เขียนไปว่าสวย ช็อตนี้ ผมมาหนึ่งหนึ่งกับคู่อริไง เออ แล้วก็ไม่ได้ บัตเข้ามาแล้วก็โดนจ้วงไปหนึ่งที แล้วก็ลงไปนอนอยู่กับพื้น แล้วก็แวะมาเคลียร์คลิปเล็กน้อย แล้วก็เคลียร์คลิปเลนกลางอีกเล็กน้อย เพราะว่ากำลังจะขึ้นบ้านแล้ว เจอคู่อริอีกก็ อืม <laughs> ก็อ่ะตายแล้วเหรอ <laughs> ตายแล้วเหรอ ช็อตนี้เป็นช็อตที่ผมหาดอกไม่เจอนะเออ คนมันชุลมุนกันยิ่งกว่าตลาดอีกแล้วก็แวะเก็บ buff blue แล้วเราก็มาจบบ้านนะฮะน้องๆอืมจบบ้าน ก็ตามนั้นครับจบบ้านครับจบบ้านครับ ชนะ และก็เป็นอีกครั้งที่เราได้ทั้งเหรียญเงิน fighter แล้วก็คะแนนอันดับที่หนึ่ง เอ็ม วี พี ก็ได้แก่ ราชาอาบิคนนี้นี่เอง อะไรกันครับเนี่ย ก็มาแบก rank เออ Commander นะ Commander อืม สุ่มห้องแบก